สารคดีข้าวหอมมะลิโลกจังหวัดร้อยเอ็ด ตอนที่มาของข้าวดอกมะลิ ข้าวหอมมะลิ ชื่อที่คนไทยเรียกขานจนติดปาก แต่ชื่อที่เป็นทางการคือ ข้าวขาวดอกมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า เป็นข้าวสายพันธุ์หนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นสุดยอดของข้าว เป็นข้าวคุณภาพสูง หลังการหุงต้มจะมีกลิ่นหอม ข้าวคงรูป เหนียวนุ่ม น่ารับประทาน ข้าวหอมมะลิเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศไทย ข้าวหอมมะลิในสมัยนั้น เป็นข้าวพันธุ์พื้นบ้านที่มีชื่อเสียงมาก แต่มีปลูกเป็นจำนวนน้อย เฉพาะในพื้นที่ตำบลท่าทองหลาง มีประวัติการค้นพบข้าวหอมมะลิครั้งแรก ในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ที่นาเกษตรของนายจรูญตันทวุฒิ อยู่ในท้องที่ตำบลแหลมประดู่ อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี ต่อมาได้นำไปปลูกที่ตำบลท่าทองหลาง อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรา ปรากฏว่าได้ผลผลิตดี และเป็นที่นิยมมากในเขตตำบลท่าทองหลาง จึงเป็นกำเนิดของข้าวขาวดอกมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า อันลือชื่อ และนำไปสู่ความยิ่งใหญ่ของความเป็นข้าวที่ทุกคนในโลกต้องการ
ต้องมีพระเอกใช่ไหมพระเอกในสมัยนั้นคือข้าวหอมนางมน นางมนเนี่ย ก็ต้องปลูกกับกับ หมายความว่า รวงไหนก็ตาม ผลผลิตปลายปีออกมาเนี่ยถ้าชั่งแล้วเนี่ย ผลผลิตน้อยกว่านางมนคัดทิ้ง
อ๋อ นางนางมนเป็น standard
เออ standard คัดทิ้ง
แล้วที่ปลูกมาแล้วไม่ได้ก็
เออคัดทิ้งทีนี้ ไอ้ข้าวหอมมะลิเนี่ยข้าวอื่นไม่พูดถึงนะข้าวหอมมะลินี่ พอ รวงหนึ่งถึงร้อยสี่ ถูกคัดทิ้งหมด เพราะว่า ไม่ได้ ไม่มากกว่าข้าวนางมนมาตรฐาน รวงที่ร้อยหกถึงสองร้อย ก็ไม่ได้มาตรฐานเหมือนกันมีร้อยห้าอันเดียวแล้ว รวงที่ร้อยห้า แถวเดียวที่ ผลผลิตสูงกว่าข้าวนางมน
อ๋อนี่คือที่มา
นี่คือที่มา เดิมที่เดียวทีเดียวเขาเรียกว่าข้าวขาวดอกมะลิ
สูงจั่งซี้แหม ก็เลย
เบอร์ตามท้าย เบอร์ต่อท้ายว่า ขาวดอกมะลิหนึ่งร้อยห้า